สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผมเซล์ลเจมส์นะครับพูนเสมอแทรคเตอร์ สาขา 3 อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ บริการจัดส่งรถทุกที่ทุกจังหวัดนะครับ วันนี้นะครับผมขออนุญาตมานำเสนอครับ เจ้าตัวรถ 3 4 แรงนะครับ ชื่อว่า L3408 นะครับ รถคันนี้ขอบอกว่าพร้อมใช้งานนะครับ พร้อมใช้งานยังไงนะครับ มาด้วยนะครับด้านหน้าเป็นด้านหน้าชุดใหม่นะครับ ลูกค้าใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ล้อนะครับ ยังคงใช้งานได้ดีนะครับ ชุดเพลานะครับผ่านการซ่อมบำรุงนะครับ รถคันนี้ขอบอกว่านะครับ ลูกค้าซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับ พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับ มาดูชุดเบาะกันนะครับ ชุดคนขับนะครับ สวยนะครับ อุปกรณ์ใหม่นะครับ เป็นชุดด้านหน้าใหม่นะครับ คันนี้ระบบ 4 wheel นะครับ มาพร้อมนะครับ ล้อนะครับล้อตัวนี้ผมทำล้อให้ใหม่นะครับ ตัวนี้ผมเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับ กระทะเก็บงานอย่างสวยๆนะครับ กระทะเก็บงานอย่างสวยๆคันนี้ 4 wheel 4 wheel นะครับ ชุดหลังนะครับทำงานได้ปกตินะครับ ล้อหลังนะครับ ข้างซ้ายนะครับ ข้างขวานะครับ ไม่มีการรั่วซึมนะครับ ไม่มีการรั่วซึม ยางฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ ยางสวยนะครับชุดล้อนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยเชื่อมนะครับ มาพร้อมนะครับ หลังคานะครับ หลังคาโฉบเฉี่ยวนะครับ หลังคาโฉบเฉี่ยว คันนี้นะครับ L3408 คันนี้นะครับ ขอบอกว่านะครับ ชั่วโมงการทำงานอยู่แค่ 3,500 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ มาพร้อมชุดใบด้านหน้าใหม่นะครับ ลูกค้าใช้งานได้อีกยาวๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็โทรสอบถามเจมส์ได้นะครับ ที่เบอร์ 0835388071 นะครับ ราคาคันนี้เพียงนะครับ 199,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ให้ไวให้รีบนะครับ คันนี้นะครับ มาเร็วไปเร็วนะครับ 3 4 ราคาสบายกระเป๋านะครับ สวัสดีครับ